ครับสวัสดีครับผมพรหมอิมนะครับ ก็วันนี้นะครับผม มารดน้ำใส่ปุ๋ยที่สวนมะม่วงนะครับผม โดยการนะครับ ติดตั้งปั๊มนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพ่อน้องอิมพาไปดูนะครับผม ว่าติดตั้งปั๊ม แล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยยังไงเดี๋ยวตามพ่อน้องอิมไปดูกันครับ ก็ตอนนี้ครับนายช่างกำลังติดตั้งปั๊มอยู่นะครับผม ก็เป็นปั๊มหอยโข่งครับหน้า2นะครับออก1นิ้วนะครับผมแหล่งน้ำเรานะครับคือสระนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยว พ่ออิมจะทำการ สตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เครื่องเดินแล้วนะครับผม โอเคครับตอนนี้ไล่ระบบน้ำเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูปลายสายกันนะครับว่ารดน้ำยังไงนะครับผมไปตามพ่อมีไปดูครับ นี่ครับเพื่อนๆในลักษณะการรดน้ำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับระยะติดช่อดอก ก็ไม่ให้น้ำโดนช่อดอกนะครับก็จะ รด เฉพาะ ใต้ต้นนะครับแล้วก็ลำต้นนะครับผม ครับเพื่อนๆก่อนหน้านี้เราก็ทำการหว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับผม นะบริเวณโคนต้นนะครับ ก็จะใช้สูตรเดิมครับสูตร15 15 15นะครับสูตรเสมอนะครับ แล้วก็สารบำรุงดินนะครับผม ก็ผสมเข้ากันนะครับแล้วก็หว่าน ใต้โคนต้นนะครับประมาณ 4-5 กำมือครับผม ครับระหว่างรดน้ำนะครับพ่อน้องอิมพามาดูช่อดอกมะม่วงนะครับผม นี่ฮะ โอเคนะครับกำลัง อันนี้กำลังปลูกก็มีนะครับ แทงช่อดอกมานะครับผม อันนี้ก็ ทั้งดอกและใบนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ระยะแทงช่อดอกครับผม เต็มต้นเลยครับ รดให้ชุ่มๆเลยนะครับผมเพื่อนๆ ก็ให้ปุ๋ยละลายครับ ให้ปุ๋ยละลายเลยนะครับผม โอเค น้ำแรงดีครับผมปลายสาย ยังแรงขนาดนี้เลย โอเคครับ ก็รดบริเวณใต้ต้นมันด้วยนะครับ เพื่อนๆ ให้ต้นมะม่วงมันสะดุ้งครับ นะครับ จะได้ชุ่มฉ่ำกันครับผม จะได้กระตุ้นในการรับน้ำได้ดีครับ โอเคครับผมเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับ มาให้น้ำนะครับให้ปุ๋ย ต้นมะม่วงระยะแทงช่อดอกนะครับผม ยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม สำหรับวันนี้พลมีมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ